เอ๊ะผมผมปวดคอ ปวดจนแบบจะอ้าทานข้าวครับปากทานข้าวอ้าไม่ขึ้นเนี่ยปวดเวลานอนเวลาปวดเวลานอนเนี่ยโอ้โหนอนไม่ได้ ต้องแบบต้องประคองต้องบีบบีบแล้วประคองตัวเองเอาลงไปลงลงหมอนแล้วหันก็ต้องหันทั้งตัวขับรถขับลำบากมาก ขับรถหันทั้งตัวอันตราย ไม่ค่อยได้ขับรถช่วงนั้น ลูกต้องไปสั่งเฝือกคอมาให้เห็นแล้วเขาทรมานก็สงสารพ่อบอกใส่เฝือกนี่ประมาณปีกว่า เป็นปีไปหาหมอกระดูก หาหมอกล้ามเนื้อ ไปทุกที่ที่เขาว่าดีๆ ไปสารพัดจนหมอกระดูกบอกว่าน่าจะต้องผ่าตัดนะเส้นคอเส้นกระดูกมันเสื่อม มันจะมาทำฟันคือฟันมันแตกเออแล้วมันปวดคอด้วยใส่ใส่เฝือกอ่อนมาหาหมอเลยนะ หมอจิ๊กเขาก็ถามว่าคุณลุงเป็นไรปวดคอบอกกระดูกเสื่อมต้องลองนอนขึ้นเตียงดินอนเช็คเช็คกรามหน่อยเนี่ยคุณลุงกรามมันผิดรูปนะต้องต้องใส่ V shape แล้วมันจะหายมันจะดีขึ้น อาการจะดีขึ้นการปวดกรามปวดคอจะดีขึ้นเรานึกในใจเฮ้ย หมอโม้เปล่าวะนึกในใจนะหมอเฮ้ยหมอจิ๊กนี่โม้เปล่าวะ
ลุงเขาก็ใส่เฝือกที่คอกับใส่สนับแข้งเดินขึ้นมาข้างบนเนี่ยค่ะ เวลาคนไข้เดินขึ้นมาเนี่ยหมอจิ๊กจะสังเกตเลยตั้งแต่หัวจะลดเท้าเลย ถ้าเดินเอียงไหม ไหล่เอียงไหม คอเอียงไหม คางเอียงไหมอย่างเงี้ยค่ะ พอตอนเขาเดินขึ้นมาเนี่ยเราก็รู้เลยว่าเคสเนี่ย น่าจะเป็นโรคทางระบบที่เกี่ยวกับโรคขากรรไกรร่วมด้วย หมอจิ๊กก็เลยลองเช็คตำแหน่งขากรรไกรเขาดูก็ปรากฏว่าพอตอนเขาอ้าหุบเนี่ยเขาก็จะมีเสียงคลิก ตรงขากรรไกร แล้วก็เลยสอบถามอาการว่าลุงมีอาการปวดคอบ่าไหล่ไมเกรนออฟฟิศซินโดรมหรือว่านอนไม่หลับอะไรพวกนี้ไหมเขาบอกมีหมด ตอนนั้นลุงวิชัยคิดว่าเขาจะต้องไป ผ่าตัดคอเขาเขาไม่รู้ว่าคอตรงเนี้ยสามารถรักษาได้โดยการปรับตำแหน่งขากรรไกรตอนนั้นที่อยากทำฟันคืออยากรักษารากใช่ไหมคะ
อยากรักษารากฟันเพราะฟันมันแตกไง ก็อยากจะมาใส่ฟัน
แล้วแล้วพอหมอชวนรักษาขากรรไกรลุงรู้สึกแปลกๆไหมเอ๊ะ
อืมก็
ทำไมหมอฟันอยู่ดีๆมาทำ
แปลกสิครับ <laughs> อยู่ดีๆมาชวนทำ V shape
แล้วทำไมลุงถึงตัดสินใจทำอะ
หมอบอกสรรพคุณ
บอกสรรพคุณเยอะแน่โอเค อ่ะนะคะ
อ่ะทำตัดสินใจทำก็ทำฟันรากฟันเทียมด้วยมันทำฟ้องไว้เลยทำนึกในใจอ่ะทำ V shape ก็ทำมาลองทำดูดิใส่ไปสักเดือนหนึ่งเอ๊ะรู้สึกมันดีขึ้น รู้สึกเฮ้ย เอ๊ะหมอจิกนี่สงสัยไม่ได้โม้เว้ยสงสัยจะมีส่วน ดูอาการมาเรื่อยอาการมาเรื่อยแล้วก็ทำฟันมาจนแบบใส่ฟันเลยเสร็จแล้วเนี่ยมันมันสบ อาการดีขึ้นเลยกรามเกิมรู้สึกมันเอ๊ะมันดีขึ้นตอนช่วงก่อนตรงนี้กรามจะใหญ่ขึ้นตอนนี้รู้สึกมันเอ๊ะมันเรียวดีว่าแล้วอาการปวดก็ลดน้อยลง
แล้วก็แนะนำอุปกรณ์ V shape aligner ให้คุณลุงวิชัย จะใส่มาครั้งแรกเนี่ยเขาก็แบบดีขึ้นเลยคือนอนหลับได้ แล้วก็พอเดือนพฤษภาเขาก็ถอดปลอกคอแล้วค่ะประมาณสองเดือนก็ดีขึ้นเลย คือเมื่อก่อนอะเราจะไม่รู้เราคิดว่าเอ้ยเรานอนไม่หลับเราปวดคอบ่าไหล่เราโดนของหรือเปล่าโดนเจ้ากรรมนายเวรมันแหวกหลังหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นะแล้วเป็นความเชื่อความเชื่อของคนที่ยังไม่รู้เหตุผลที่มาที่ไป แต่คราวนี้ที่มาที่ไปมันอธิบายได้หมดจากฟิล์มเอ็กซเรย์มันเป็นวิทยาศาสตร์เรื่องนี้ไม่ใช่
มันปวดเยอะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เกินจริงด้วยเพราะมันเป็นความจริงแล้วก็เป็นสิ่งที่เราทำมานานมากแล้ว
รู้สึกเออต้องขอบคุณหมอจิ๊กนะเนี่ยจริงนะในใจนะต้องขอบคุณหมอจิ๊กนะแต่ไม่ได้บอกหมอนะมันเดี๋ยวหมอรู้เดี๋ยวหมอดีใจ <laughs> เดี๋ยวหมอดีใจก็นึกในใจหมอจิ๊กนี่ไม่ ไม่ธรรมดาเว้ยทำให้เราหายอาการที่ดีขึ้นได้
ในฐานะที่หมอจิ๊กก็เป็นผู้คิดค้นแล้วก็เป็นผู้จดสิทธิบัตรอุปกรณ์ป้องกันการสบฟันที่เรียกว่า V shape aligner เนาะเข้ามาขอคำปรึกษาได้ที่เพจ Facebook นะคะพิมพ์คำว่า V shape aligner ค่ะหรือทักมาที่ ไลน์ at vfirstdental ก็ได้ ขอฝากเรื่องข้อต่อขากรรไกรไว้นิดนึงแล้วกันค่ะว่ายังมีอุปกรณ์ตัวนี้ที่ช่วยรักษาคนไข้กลุ่มนี้ได้